สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ ที เจ Automax นะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบแปด ถ้าเราจำไม่ผิดพลาดนะ คุณลูกค้ามีการวางมัดจำไว้นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Toyota Fortuner ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือใส่ล้อตัวท็อปของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดู นี่ค่ะ อ่า คุณลูกค้าก็ใส่ล้อเป็นล้อ Fortuner หน้าเงาขอบ สิบแปด นะคะ ต้องการเปลี่ยนเป็นล้อแฟชั่น ก็มีการตกลงโทรมาวางมัดจำและขับรถจากชลบุรีมาถึงนี่เลย ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะคะ ความจริงแล้ววันนี้วันพุธร้านเราหยุด แต่ถ้าคุณลูกค้าสะดวกเป็นวันนี้จริง ๆ ก็เข้ามาได้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตเป็นการคุยตกลงกันเรียบร้อย มีการวางมัดจำเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาติดตั้งได้เลยนะคะ นี่ค่ะโบพาไปดูใกล้ๆนะ ตัวนี้จะเป็นล้อของเม้งนะคะ หรือ เอ็ม เค นั่นเอง ตัวเป็นตัวนี้เป็น TE สามสิบเจ็ด ก็ยอดฮิตเนาะสีดำหยอดแดง คุณลูกค้าใช้ยางเดิมนะ เราก็จัดการดูแลให้เป็นการถอดล้อสลับยาง แล้วก็รวมติดตั้งถ่วงล้อให้ด้วยตรงส่วนนี้เราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจลองติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้เลยนะคะ ร้านเราจำหน่ายล้อเดิมป้ายแดงและล้อมือสองนะคะล้อแฟชั่นมือสองราคาไม่แพงถูกกว่าเบิกใหม่แน่นอนค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็โทรเข้ามาคุยกันนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ